อัตตาก็เป็นอนัตตา เอาละสิ <laughs> อัตตานี่มันก็คือความเห็นความคิดหรือความเชื่อของเรานั่นแหละ แล้วมันก็เป็นอนัตตาไหมล่ะ มันก็เปลี่ยนแปลงไปได้ ตามอายุต่างๆ ตอนอายุเป็นเด็กแล้วก็เชื่อไปอย่างหนึ่ง พอโตมาก็คิดไปอย่างหนึ่ง เชื่อไปแบบหนึ่งใช่ไหม แล้วอนัตตาเนี่ย คนก็ไปตามหามันเหลือเกินว่าอนัตตาอัตตามันเป็นสิ่งเดียวกันนะแต่ว่าเราอยากจะชี้ให้เห็นให้ผู้ปฏิบัติธรรมได้เห็นว่าอัตตาอนัตตาเนี่ยอนัตอัตตาเนี่ยมันเป็นอนัตตานะ อัตตาก็เป็นอนัตตา อนัตตาคืออะไร อนัตตาคนก็บอกโอ้โหเป็นมันเป็นตัวกูของกูเป็นของเราอะไรนะที่แปลพระสูตรอะไรมาต่างๆมาให้เนี่ยซึ่งตอนนี้ก็จะเป็นบทสรุปของตัวสัพเพธัมมานะเพราะอัตตาเนี่ยก็คือ กฎธรรมชาติ คือแปลมันเป็นมันเป็นอิสระนะมันเป็นอัตโนมัติมันมันไม่